ตอนนี้กองทัพภาคที่ 2 ได้ออกมาเตือนอย่างเป็นทางการแล้ว หลังจากที่จรวด BM-21 และ RM-70 ของกัมพูชา โดนเราถล่มไปจนย่อยยับ ตอนนี้พวกมันไปขนเอาขีปนาวุธ PHL-03 ที่มีระยะการยิงไกลถึง 130 กิโลเมตรออกมา ซึ่งพูดกันตรงๆ ระยะยิงขนาดนี้มันเข้าถึงตัวเมืองของประเทศไทยได้ถึง 9 จังหวัด และล่าสุดทางกองทัพก็ได้ออกมาประกาศคราวแล้วว่า ถ้าเขมรใช้ PHL03 ยิงเข้ามาในระยะ 100 กิโลเมตรเมื่อไหร่ ไทยจะถล่มเมืองมึงทันที ได้ยินชัดไหมครับ ไทยจะถล่มเชิงลึกเข้าไปในเมืองเขมรทันที เพราะฉะนั้นมึงอยากเกิดก็เปิดมา ไม่ต้องมาขู่ประเทศไทย เพราะทหารไทยเขาจ้อง PHL03 นี่ไว้อยู่แล้ว เราฝากไปบอกคนเขมรเลยนะว่า ถ้าพวกมึงทะลึ่งยิงเข้ามาเมื่อไหร่ ทีนี้มึงจะได้รู้ว่านรกมีจริง ทหารมึงตายไปเป็นร้อยแล้วมึงรู้หรือเปล่า โฆษกของพวกมึงมันโกหกทุกวัน ผู้นำมึงเคยพูดความจริงอะไรบ้าง ดูทหารมึงสิ รองเท้าบูทยังไม่มีจะใส่ ยิงปืนยังต้องถอดเสื้อ อุปกรณ์ป้องกันภัยระดับสากลไม่เคยมี เพราะเอางบประมาณไปปรนเปรอฮุนเซน ซื้อเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว แต่ไม่เคยซื้อเครื่องบินรบให้ประเทศ เพราะฉะนั้นนี่คือคำเตือนครั้งสุดท้าย ถ้าพวกมึงคิดว่าแน่ก็ยิงเข้ามา ที่กองทัพภาค 2เขาออกมาพูด ก็เพื่อจะสื่อสารทางการทหารว่า กูรู้แล้วว่ามึงกำลังเคลื่อนไหว และกูจับตาดูอยู่ และอยากจะบอกพวกมึงไว้ด้วยว่า ถ้ามึงยิงระดับ 100 กิโลเมตรเข้ามาเมื่อไหร่ เราซึ่งมีความสามารถในการยิงลึกได้มากกว่านั้น อย่างต่ำๆ 400 ถึง 500 กิโลเมตร มีแน่นอน การไปถึงพนมเปญน่ะไม่ยากหรอกครับ ไอ้บ้านสีชมพูของฮุนเซนน่ะอยากเกิดก็เปิดไป ไม่ได้ท้าทาย แต่วันนี้มันมาถึงจุดนี้แล้ว เพราะมึงเป็นฝ่ายหาเรื่อง มึงยิงก่อน ผมอยากจะเรียกร้องไปถึงสบทชเลยนะว่า เวลาแถลงข่าวทุกวันนี้ช่วยแปลเป็นภาษาเขมรให้พวกมันฟังด้วย คนเขมรจะได้รู้ความจริง เพราะพวกผู้นำมันพูดจาภาษาคนไม่รู้เรื่อง ยิงแต่พลเรือน ในขณะที่ทหารไทยเขายิงแต่เป้าหมายทางการทหารเท่านั้น นี่คือสถานการณ์ล่าสุด วันนี้เราลุกคืบไปเยอะ เรายึดภูมะเขือได้แล้ว แม้บางพื้นที่จะยังตรึงกำลังกันอยู่ แต่เราก็ได้เปรียบอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นเสร็จศึกรอบนี้ ผมฝากไปถึงทีมเจรจาของรัฐบาลเลยนะ ไปคุยเรื่องภาษี แล้วจัด F35 มาสัก 4 ลำ ไปขอซื้อเครื่องยิงจรวดแบบอิสราเอลมาสัก 2-3 แท่น ถึงเวลาที่เราต้องมีของดีไว้ป้องกันประเทศอย่างเต็มรูปแบบแล้ว คุณคิดว่าคำเตือนครั้งสุดท้ายของกองทัพไทย จะทำให้กัมพูชาหยุดเหินเกริมได้หรือไม่ และคุณเห็นด้วยกับการจัดหาอาวุธระดับท็อปอย่าง F35 หรือไม่ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องตามกระแส podcast สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ